ບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັບ SAOLAOS ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມານຳສະເໜີເມນູສະເໜີເນາະ <laughs> ລີ້ນພັນກັນພີ່ນ້ອງ ລີ້ນພັນກັນ <laughs> ມານຳເມນູແບບວ່າອາຫານບ້ານໆເຮົານີ້ເອງເນາະ ຄືຊິຂົ້ວຈີ່ຫຼໍ່ຍາມມື້ແລງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົານີ້ຊິຂົ້ວຈີ່ຫຼໍ່ຍາມມື້ແລງ ຈີ່ຫຼໍ່ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຊ່ວງນີ້ມັນຊິໄຂ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໂຕແມ່ນີ້ຊິໄຂ່ ແຕ່ບໍ່ເກີນອີກ 10 ກວ່າມື້ນີ້ມັນກໍຊິເວົ້າແລ້ວ ຄາດວ່າຖ້າຝົນຍັງບໍ່ ອັນນີ້ກໍຊິຍັງແບບວ່າຍັງບໍ່ເວົ້າເນາະ ເພາະວ່າຖ້າມັນເບິດຝົນຄັກໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອາດຊິບໍ່ເວົ້າ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຝົນຍັງຕົກຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍມີນ້ຳຝົນຫຼໍ່ລ້ຽງ. ຖ້າວ່ານ້ຳຝົນເບິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຈີ່ຫຼໍ່ກໍຊິໄດ້ເວົ້າ ແລ້ວກໍວາງໄຂ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຊ່ວງຝົນຕົກເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ມັນກໍຊິເພາະຂຶ້ນມາເນາະ ແມ່ນບໍ່ແມ່? ສະບາຍດີແມ່ໃຫຍ່ ແມ່ໃຫຍ່
ສະບາຍດີ
ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼື້ອມຕາ ແມ່ໃຫຍ່ <laughs> ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼື້ອມຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ. SAOLAOS ກໍພວມເຂົ້າມາແຕ່ນາເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນໃສ່ຖ້າ SAOLAOS ກໍມາໃສ່ຊ່ອຍເພິ່ນ ຍັງເຫຼືອຕອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ໄປຂົ້ວແລ້ວເນາະ.
ຈີ່ຫຼໍ່ມັນກໍບໍ່ ມັນໄຂ່
ເອົາ ເຈົ້າເອົາກົ້ນຂີ້ອອກບໍ່ແມ່?
ເອີ
<laughs> ແມ່ ເຈົ້າບໍ່ເອົາຂີ້ຄໍອອກແມ່ນບໍ່ແມ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເອົາອອກຈັກໂຕ.
ເຈົ້າວ່າເຮົາເອົາຫຍັງອອກ? ເຮົາເອົາແຕ່ຂີ້ຄໍອອກ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໃສ່ກົ້ນ.
ໂອ້ຍ
<laughs> ແມ່ໃຫຍ່ວ່າ ໂອ້ຍ ແມ່ໃຫຍ່ວ່າ ເຮົາລືມ
<laughs>
ເຮົາກໍເບິ່ງຢູ່ ເອົ້າ ແມ່ໃຫຍ່ໃສ່ຂີ້ອັນນີ້ມັນອອກ ເຮົາບັດຄືໃສ່ແຕ່ຂີ້ຄໍ ເຮົາລືມເບິ່ງ ລືມເບິ່ງນຳແມ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງດູໂຕ SAOLAOS ໃສ່ຂີ້ອັນນັ້ນ ບັດກົ້ນມັນຍັງໂອໂຕໂຕນ ບັດຂີ້ຄໍບັດ <laughs> ໂອ້ຍ ໂທດເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຜູ້ໃດກິນຖືກໂຕ ກໍຫຼາຍໂຕເຕີບຢູ່ດອກເນາະພີ່ນ້ອງ ລືມເອົາຂີ້ກົ້ນອອກນີ້ກະ. <laughs> ສະບາຍດີນ້ອງວິລະດາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າບໍ່ເລົ່ານິທານເນາະ?
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ທຸກໆຄົນ.
ປາທິງເທີ
ທຸກໆຄົນ.
ອາລິນຄັກເນາະ. ສະບາຍດີໝີພູ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີໝີ. ຈະມາແຕ່ໃສໝີ?
ສະບາຍດີ.
คุณลุงคุณป้า
ตอนนี้ก็สิเริ่มมาขั่วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิใส่หม้อค่ะ จุดจุดจุด จุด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  สงสัยกระทะฮ้อนแฮงพี่น้อง เฮาสิขั่วสองกระทะเนาะพี่น้อง เพราะว่าจิหล่อเฮาประมาณ 500 กว่าโตเนาะ เดี๋ยวสิขั่วเฮ็ดกินแลงก่อนพี่น้อง แล้วเครื่อง SAOLAOS ก็สิใส่ใบเตยเนาะพี่น้อง แล้วก็ปรุงแต่งด้วยรสดี แป้งนัว เกลือเนาะ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะพี่น้อง คือใบเตย แล้วก็ตามด้วยรสดีเนาะ ชูรสหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็คนก่อนเนาะพี่น้อง เฮาต้องคนก่อน คน คนไว้ คนให้ทั่ว เพราะว่ามันหลายเนาะพี่น้อง เฮาต้องค่อยๆ คน อันนี้สิเพิ่มความหอมเนาะพี่น้อง ใบเตย สิเพิ่มความหอม แล้วแต่สูตรของไผลาวเนาะพี่น้อง สูตรไผแซ่บกะ คือของ SAOLAOS นี่สามารถไปทอดได้อีกเทื่อเนาะ เพราะว่าเฮาขั่วแบบนี้แล้ว ถ้าเฮาเก็บไว้ช่องฟรีซ เฮาอยากเก็บออกมาทอดอีกก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ SAOLAOS สิบอกเคล็ดลับ เคล็ดลับที่ว่า ຄືຂົ້ວຈິຫຼໍ່แລ້ວเนาะ ຂົ້ວຈິຫຼໍ່แລ້ວ ເອົາເກັบไว้ช่องฟรีซเลยเนาะพี่น้อง เก็บไว้ช่องฟรีซแล้ว เฮาสามารถเอาออกมากินได้เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิบ่เอามาทอดอีก หรือว่ามาຂົ້ວซ้ำเนาะ ถ้าว่ามาຂົ້ວซ้ำแล้ว รสชาติที่เฮาเฮ็ดไว้มันสิสูญไปเนาะ มันสิเสียรสชาติไป ถ้าหากว่าเฮาຂົ້วแล้วเอาเข้าไปช่องฟรีซเนาะ เฮาสามารถเอานำออกมากินได้เลย โดยบ่ต้องຂົ້วเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีไมโครเวฟก็อุ่นๆ พอแบบว่าให้มันอันนั้นเลยเนาะพี่น้อง แต่ก่อนพี่น้องสิไปอุ่น พี่น้องลองซิมเบิ่งก่อน ที่SAOLAOSแนะนำไว้นั่น คือหยิบออกมาแต่ช่องฟรีซแล้วกินได้เลย แบบว่าแซ่บๆ คือเก่าตอนຂົ້ວสดๆ เลย เพราะว่ารสชาติมันสิคงที่ แล้วก็สดแบบคือเฮาຂົ້วสดๆ เลยเนาะ เฮาจกออกมาแต่ช่องฟรีซเนาะ คือเฮาสิบ่ไปຂົ້วซ้ำอีก ก่อนพี่น้องสิเอาไปอุ่นก่อน พี่น้องลองหยิบเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ว่า รสชาติที่SAOLAOSเว้านั้น มันแม่นจริงแท้บ่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บอกเคล็ดบ่ลับ <laughs> เคล็ดลับหรือแบบว่า เคล็ดบ่ ก็บ่ได้ลับพอปานใด แต่บางคนอาจสิบ่ฮู้เนาะ ก็สามารถลองเฮ็ดเบิ่งได้เนาะพี่น้อง ลองซิมเบิ่งได้เนาะ เดี๋ยวSAOLAOSຂົ້ວ ຂົ້ວก็จนว่าสุกพู้นแหละเนาะพี่น้อง อาหารบ้านเฮานี่สิสามารถกินได้ปีละเทื่อเนาะ จีหล่อ หรือว่าพี่น้องทางฝั่งขวาเฮาสิฮ้องจิโปมเนาะพี่น้อง เสียงฮ้องแซวๆ นี่ก็แม่นเบิดแล้วพี่น้อง เสียงฮ้องจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดที่เข้าไปในเสียงบทบันทึกนี่เนาะ ก็คือมีแต่เสียงจีหล่อหรือว่าจีโปมนั่นเองเนาะพี่น้อง ຂົ້ວที่ หม้อที่หนึ่งเฮาก็ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้อง นี่กำลังสิเสร็จแล้ว ยังอีกบึดหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่สิ่งสำคัญคือมีแต่ไข่พี่น้อง ไข่เด้อพี่น้อง นี่ไข่ นี่สิเป็นไข่ใสๆ นี่แบบนี้ ที่ในนี่สิเป็นเหลืองๆ ใสๆ นี่แม่นไข่จิหล่อ มาเด้ออ้ายแก๊ส แซ่บๆ อ้ายใหญ่เฮาก็มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเฮาอยู่สหรัฐอเมริกาก็มากินຂົ້ວจิหล่อนำSAOLAOSเด้อพี่น้อง บ่ว่าอยู่สหรัฐหรือว่าอยู่แคนาดา หรือว่าอยู่ฝรั่งเศสเนาะพี่น้อง อยู่เกาหลี อยู่ญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มากินຂົ້ວจิหล่อนำSAOLAOSเด้อ ทีมงานหมากแตกเฮา ทีมงานหมากแตกเบิดสู่คู่สู่คนเลยเนาะ มากินຂົ້ວจิหล่อเด้อ เดี๋ยวสิเบิดช่วงแล้วเด้นี่ เดี๋ยวก็เบิดช่วงฤดูจีรอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หม้อที่สองเนาะพี่น้อง หม้อที่สองแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ควันยังกุ้มๆอยู่เลยพี่น้อง ไปกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงนำแม่ใหญ่แหละ เด็กๆ ครอบครัวสุขสันต์ของเฮาเนาะ มาเด้อมาเด้อ ฮ้องพี่น้องกินข้าวแหน่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เอาไป
เอาสบายดีสุดสอง หนาวหนาวแพนด้าก็ยังทันได้อาบน้ำ
อืม
ลมหนาวหนาวเด้อพี่น้อง
ลมเย็นๆจ้ะ
ฮ้องพี่น้องมากินข้าวนำเด้อแม่ใหญ่
กินข้าวเด้อลูกๆเอ้ย ข้าวกับขั่วจิหล่อ
กินข้าวกับขั่วจิหล่อเนาะ เพราะว่า SAOLAOS ขั่วจิหล่อ แล้วก็มีหมากแตง แล้วก็มีหมากกระถิน แล้วก็แจ่วเนาะพี่น้อง ปิ้งปลา
ปิ้งปลาเพิ่นกะ
ปิ้งปลาข่อ โอ้ย
ปิ้งปลาข่อ
คือเหลือแต่หัวหวา
ปิ้งปลาข่อ
เหลือแต่หัวเนาะพี่น้อง
ปิ้งปลา
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน กินข้าวยามแลงๆ กินข้าวเดิกๆ กินข้าวดื่นๆ มาเด้อ มีผู้เด้
ผู้เพิ่นอยู่ใน
โอ้ มาเด้อ มีเด้อ แซ่บๆ เพราะว่าเฮากินข้าวดึกเนาะพี่น้อง <laughs> มันบ่แม่นกินข้าวแลงในบ้าน SAOLAOS นี่ มาเด้อครอบครัวสุขสันต์ทุกคน มากินข้าวขั่วจิหล่อนำแม่ใหญ่เด้อ ครอบครัวสุขสันต์เฮา
อีเกอร์ เอ้ย อีเออ
เอ้า มาเด้อมี
คนเขียน
เพิ่นเขียนจดหมายน้อยบ่แพนด้า
เขียนหนึ่ง
อิหยังเกาะ
นี่เขาควาย
อ้าว เขาควาย แล้วเจ้าเขียนคอควายทำไม <laughs> หมีพูห์ มากินข้าวลูก มันหนาวแล้ว
เพิ่นกินอิ่มแล้ว
เริ่มหนาวๆแล้วพี่น้อง เริ่มหนาวๆเย็นๆ SAOLAOS สิซักแห้งซะบ่เนาะ
น้องแพงก็คือกันเนี้ยน้องแพงสิซักให้
น้องวีไผสินอนนำแม่พอง ไผสินอนนำแม่พอง แม่พองสิซักแห้ง
ไปนอนนั่ง
นอนบ่ นอนบ่วิ อุ้ยบีขีดยาก ขีดยากแต่วิ
นั่งก่อนนอนนั่งเนาะ ค่ะตอนเธอสักแข็งเจ้ายังนอนนั่ง
เอ้ย เอา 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 มาเห่า มาเห่าเนาะ
เอาแบบอย่าง
ตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวแลงหรือว่าดึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
ให้ไผต้อง
กดซับสไครบ์กดกระดิ่งดิ่ง
สมเช ย นักเขียนเอ้ยพากันดุมัน
ให้ SAOLAOS คนบ้านนอกแหน่เด้อ ผู้ใดสิปิดคลิปให้แม่เนาะ เอ้า เอาแพนด้าปิดคลิปให้แม่แหน่
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง
บทที่ 6 นักเขียนดีทศพีเป็นคนฉลาด
ฝากติดตาม
อ่อนแรงขายใจหลายบทเรียน
เอ้ยฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊ง
อดใจเพียรอด
อ้าว อยู่ดีๆแพนด้าบัดบ่มีตา
มีใจเพียร อดทนปากบั่น
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้SAOLAOSคนบ้านนอกเด้อพี่น้อง
เสียงเลื่อนสั้นลาวได้ทุกปี
<laughs> พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องบ๊ายบาย
สะแนนดี
แพนด้าบ่มีตาพี่น้องเอ้ย
ไผๆก็ย่อ
มีได้อพี่น้อง
ว่าถูกต้อง
<laughs>